สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง USA Life แบมแบมนะคะทุกคน วันนี้นะคะ แบมจะพาทุกคนไปดูใน trailer ของแบมนะ ที่ปล่อยเช่าอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้มันอยู่หน้า trailer ละ อันนี้คือเป็น pop up trailer นะคะ มี 2 เตียง แล้วก็จริงๆอ่ะมันมี3เตียง แต่ว่าทำเป็นที่ทานข้าว โอเค พร้อมยังทุกคน เข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็เป็นอันนี้เป็นเตียงใหญ่นะคะ ก็นอนได้ 2-3 คน เป็น queen size นะคะ อันนั้นก็อันนี้เป็นเตาทำกับข้าว ใช้ได้นะคะ เป็นเตาทำกับข้าว แล้วก็ที่ล้างจานล้างมือนะคะ มีน้ำ นี่เลยนะคะ กระจก อันนี้ปิดไว้นะคะ เพราะว่าแสงแดดมันเข้าแล้วก็ ฝนตกนะคะ นี่ก็เป็น โต๊ะ ทานข้าวนะคะ ที่ดื่มกาแฟ เราก็จะมีน้ำดื่มให้แก้วกาแฟแล้วก็ชา นะคะ นี่เห็นไหม นี่มีเครื่องทำกาแฟนะคะ เป็นเครื่องทำกาแฟของเอสเปรสโซ่นะคะ นี่เลย นี่ก็มีกาแฟให้ หรือว่าอยากทานเป็นแบบว่าเนสกาแฟก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลนะคะ มันมีน้ำตาลให้แบบนี้นะ แล้วก็แก้วพลาสติก ต่อไปนะคะก็ เตียงนอนนะคะ อันนี้เป็นเตียง size twin นะคะ เป็นเตียงเล็ก แต่จริงๆก็นอนได้2คน เพราะแบบแบมเคยนอนกับแฟนแล้วก็นอนกับฮอตพอตนะคะ อันนี้นะคะ trailer นี้นะคะมีฮีเตอร์นะคะ มีตัวทำความร้อนนะคะ แล้วก็มีตู้เย็น นี่คือตู้เย็น นี่นะคะ แต่ว่าจริงๆก็คงไม่ได้ใช้แบบไม่รู้วิธีเปิด ทุกวันนี้ยังไม่รู้วิธีเปิดเลยจริงๆ จริงๆมีห้องน้ำนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ต่อถัง เนาะ ก็เลยไม่ได้ใช้ ถ้าใครจะใช้ห้องน้ำก็ต้องไป ที่ห้องน้ำตรงข้างๆนะคะ ตอนนี้เรามี ห้องน้ำอยู่ตรงข้างๆ โอเค เดี๋ยวแบมพาออกไปดู นี่ก็เป็น trailer เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขา ชื่อเต็นท์นี้ก็คือชื่อ Hot Pot เต็นท์นะคะ ก็คือมีสนามเด็กเล่น เด็กๆสามารถแบบเล่นได้ มีของเล่นอยู่ด้านหลัง สามารถทำกับข้าวข้างหน้าได้นะคะ อันนี้ก็จะมี fire pit นะคะ ที่ก่อไฟตรงนี้เลย แต่ฝนมันตกนะคะ มันอาจจะเปียกๆนิดนึง แต่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เนี่ยนะคะ ขนาดไซส์แบบมินิมินิเลย ราคา69 เหรียญต่อหนึ่งคืนนะคะ สามารถจองได้ใน Airbnb เดี๋ยวแบมแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน นี่พาไปดูห้องน้ำกัน คือเราอยู่แบบว่าเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะทุกคน คือใช้ชีวิตแบบเหมือนเรามา camping แบบ feel camping จริงๆ คือเราใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็อินกับธรรมชาตินิดนึงเนาะ โอเค เราพาไปดูห้องน้ำนะคะทุกคน อันนี้คืออ่างล้างมือ ไว้ล้างหน้าล้างมือหรือไม่ก็เอาไว้ล้างจานนะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ก็คือเป็น compost นะคะ น่ารักไหม ก็คือเวลาเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ดินกลบเอานะคะ นี่เลยห้องน้ำของเรา ต่อไปคือห้องอาบน้ำนะคะ เรามีน้ำอุ่น นี่นะคะ คืออันนี้คือที่อาบน้ำนะคะ ก็คือเป็น hot tub ใช้แบบว่าเป็นสำหรับสาย camping นะคะ ต่อกับถังแก๊ส เราก็ใช้ได้เลย ก็คือน้ำอุ่นอุ่นมาก แล้วก็อาจจะร้อนเลยด้วยซ้ำนะคะทุกคน <laughs> โอเค ก็มีที่อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวแบมพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ โอเคเนาะ อันนั้นเป็น trailer พี่โมนานะคะ ก็ปล่อยเช่าเหมือนกัน รถแวนนั้นก็ปล่อยให้เช่านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถดูลิงก์ได้นะคะ เดี๋ยวแบมจะแปะลิงก์ Airbnb ของพี่โมนาไว้ให้นะคะ รวมถึงของรถ trailer แบมด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ แบบในฟาร์มนะคะ คือธรรมชาติมากทุกคนได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ เขียวชอุ่มมาก เราสามารถขึ้นไป hiking ข้างบนภูเขาได้นะคะ เขาทั้งเขานั้นเป็นพื้นที่ของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ของพี่โมนา เราทุกคนก็สามารถขึ้นไป hiking ข้างบนได้นะคะ ข้างบนจะมีโยคะร็อกก็คือเป็นหินก้อนใหญ่มากๆที่บางทีนะคะคนก็จะขึ้นไปนั่งสมาธิหรือไม่ก็ไปนั่งทำโยคะนะคะ โอเคเราพาเดินไปดูรอบๆนิดนึงเนาะ จะได้เห็น feel แคมป์ว่าเป็นยังไงนะคะ มีต้นจำปีด้วยอ่ะ พี่โมนาปลูกต้นจำปีอู้ยมีต่างประเทศก็มีต้นจำปีนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากมา camping นะคะ สามารถติดต่อแบมหรือพี่โมนาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ได้เลยนะคะทุกคน มาอุดหนุนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรถคลาสสิก แล้วเป็นเต็นท์ของน้องวายโย พักผ่อนเด็กๆเล่นกัน อันนั้นก็ปล่อยเช่านะคะ อันนี้เป็นโซนกิจกรรมนะคะ ก็คือจะมานั่ง hang out ตรงนี้ได้ แล้วก็ทำบาร์บีคิวทำกับข้าวนะคะ อ๋อ พี่มา ใส่เผ็ด มีที่ก่อไฟ แต่ว่าตอนนี้มันเปียก เปียกมากๆ เหนียว ได้วิวภูเขาด้วย เห็นไหมคะ อันนั้นตรงนั้นเป็นห้องครัวของเรานะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ไร่นะคะ จะมีเล้าไก่อยู่ตรงนู้น นู่นเลย โอเค